จบไปแล้ว
จบไปแล้ว บอกเสียงเบานิดนึง
โอ้ยทุกคน
หลากหลายอารมณ์มากแม่
จริง
ครบรถอีกหนึ่ง EP นะ
โอ้ยเป็น EP ที่แบบสวิงแบบ
Up down up down
ที่สุดในใจ
จริง
เขาอินมากให้เขาไปก่อน
อินมากอินมากมาหมาอินมาก
เออ มาหมามามี Say something หมา
มาหมาคนนี้อินมาก ก็อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเปิดมาที่คู่เฮียอี้กับคนเดียวก่อนเลยละกันนะก็คือนี่ก็คือด้วยความที่อย่างที่ทุกคนเห็นก็คืออีนี่อินมากอีนี่รับบทเจ็บแผลผ่าคลอดมาทุก EP อ่ะนึกออกปะ
รับบทนักร้องนำ
รับบทนักร้องนำอ่ะแค่เห็นน้องก็ร้องแล้วว่างงมากเลย
เป็นอะไรก่อนเพื่อนก็เอ๊ะพี่เต้ยเป็นอะไรนะ
งง เปล่าแค่แบบ
เห็นคาร์ดิแกนก็คือแบบ
อยากให้ลูกมีความสุข
เออคือแค่ขอแค่ให้ลูกมีความสุขอ่ะแค่แบบแค่ให้คนเดียวของหม่าหมามีความสุขอ่ะหม่าหมาก็แบบว่า
อืม
happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือน EP เนี้ยเปิดมาด้วยการที่พ่ออยู่ๆคือเราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับพ่อของคนเดียวเลยนึกออกไหมไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะแต่พอ
เออไม่ได้มีข้อมูลมาก่อน
EP เนี้ยค่าการเข้ามาของตัวละครพ่อแล้วเหมือนมันเหมือนมากรีดแผล
ใช่
แผลใหญ่ด้วย
มากรีดแผลใหญ่ให้กับคนเดียวแล้ว
คนเดียว
จากคนเดียวที่เคยเป็นความสดใสของเรื่องนี้นึกออกไหมคนเดียวแล้วอยู่ๆคนเดียวก็แบบเงียบเงียบ
เหี่ยวเลยอ่ะ EP
เหี่ยวแบบ
เหี่ยว
เนี้ย
เฉาแบบเฉา
คนเดียวเหี่ยว
อ่อมเลยอ่ะ
มาก
เลยอ่ะ
จริงแบบ แล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ย เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นแล้วแต่ฉันเชื่อว่า มันน่าจะค่อยๆที่จะมีการประสานกันในบาดแผลนี้โดยที่เฮียอี้ก็พยายามที่จะ
อืม อืม
ฮิวบาดแผลรักษาบาดแผลนี้ค่อยกลับมาดีขึ้นแต่คือพ่อทิ้งปมแบบอยากได้ที่ดินแบบอยากได้ตึกแถว
เออ อยากได้ตึกแถว
ก็แต่ว่ามันก็ make sense นะที่ว่าทำไมว่าทำไมแต่ว่าทำไมที่คนเดียวถึงต้องอยู่กับเฮียอี้อ่ะเฮียอี้ถึงอยู่ที่บ้านนี้เพราะว่าตอนแรกก็สงสัยอยู่ในใจว่าเออแค่เหตุการณ์ที่ในอดีตทำให้น้องต้องมาอยู่ที่นี่อ่ะเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเฮียอี้อ่ะถึงเอาน้องมาอยู่อ่ะมันดูเป็นเหตุผลมิติของตัวละครที่ว่า
เข้าใจ อืม เพราะว่าอาจจะพ่อเขา
เพราะว่าพ่อน่าจะ toxic มากๆหรือพ่อ
บ้านไม่ safe zone
เออ
อาจจะบอกว่า
เลยอ่ะ
ใช่
ไม่ได้จะอบอุ่นพอที่ทำแบบที่ทำให้คนที่เขารู้สึกดีหรือคนที่เขารักอ่ะ
ดี ก็
อืม
จะมีความสุขและเติบโตเป็นคนที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
เลยเอามาอยู่ด้วย
อืม
เออก็ถือว่าทำมีพ่อเข้ามาเพื่อเติมเต็มความ make sense
สมเหตุ
ตรง
ของตัว
สมผล
นี้
ละครตัวของคนเดียวจริงๆนะเพราะว่า
อืม
เราว่าพ่อก็เนี่ยแหละแบบจริงๆก็
แล้วเหมือนตัวเฮียก็คือรู้ทุกอย่างว่าสิ่งที่พ่อติดต่อมาคืออะไรพ่อที่เฮียอี้คุยกับเฮียเหรียญว่าก็
อยากได้เงินนะมึง อืม
ก็รู้อยู่แล้วเออ
คงอยากได้เงินเพิ่มเพราะว่าอันเก่ามามันก็ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือ
ยังไม่ได้คืนทุน
อืม
การที่เขากลับมาติดต่ออีกครั้งนึงเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการได้อยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ต้องการเงิน
ป้องกันเงิน
อืม
แต่เหมือนกับว่า แต่ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่สองคนเนี้ยเขายังไม่ได้คุยกันสักทีที่แบบเป็นจริงๆจังๆแบบ
ใช่
take time ในการที่จะอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างคู่หลักที่เขาใช้เวลาในการที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆนานาถูกไหมแต่ว่าคู่ของเฮียอี้กับคนเดียวเนี่ยเหมือนเขายังไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะ
อืม อืม ไม่ได้พูดกันเนาะ
อธิบายว่าที่มาที่ไปปมปัญหาเบื้องลึกเบื้องหลังอดีตที่ผ่านมามันเป็นยังไงเงี้ยแต่พอเหมือนคนเดียวรับรู้ว่า เฮียอี้เหมือนมีอะไรบางอย่างในอดีตที่ทำให้คนเดียวเสียใจคนเดียวเดือดร้อนอะไร
อืม
ต้องมาอยู่ที่นี่
เงี้ย แล้วมาอยู่ที่นี่อ่ะมันก็เลยแบบรู้สึก
พ่อก็คือสร้างปมด้วยเนาะที่พ่อพูดประมาณว่า แบบไปบอกมันด้วยนะ
สิ่งที่มันทำ
อะไรนั่นนะที่แบบเสียงแข็งๆเหมือนกับว่าคือแบบเหมือนกับมีเรื่องในอดีตอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่คนเดียว
ที่แบบเออ
รู้คิด
ไม่รู้
เหมือนเขาขู่อ่ะ
ว่าคุมเกมได้
ใช
ใช่
ถือไพ่เหนือกว่า
่
ใช
หนึ่ง
หรือไพ่หน่อยก่ว่ายังไงก็แบบ
จริง
เออ
ก็คุมอีได้ต้องยอม
จริงแล้วน้องก็เลยแบบหงอยไปเลยอ่ะ
จริง ใช่แล้วคือแบบแล้วคือตั้งแต่ตอนแรกที่ออกมาฉากนั้นน่ะที่บอกว่า ถ้าเฮียกินเสร็จอะเฮียเอาแช่ได้เดี๋ยวผมกลับมาล้างแล้วคือแบบ
อืม
เออเนาะ
แล้วคือการยกมือไหว้อะมันดูห่างเหินมากเลยอะ
ใช่
การที่ยกมือไหว้แล้วบอกว่าผมเป็นแล้วนะคะแบบมันดูไม่ใช่เฮียอี้กับคนเดียวที่เรารู้จัก
อืม
อืมมันดูเป็นผู้มีพระคุณมันดูมีเป็นอะไรที่มันแบบไม่ใช่แบบนึกออกปะ
ความสัมพันธ์ มันดู ไม่ใช่แบบ
อื
ไม่ใช่แบบเดิมไม่ใช่แบบเดิมที่เรารู้จักมานึกออกไหม
ม ด้วยความแบบอย่างจาก EP 8อย่างเงี้ยคือเขายังแบบทะเลาะกันอยู่ด้วยไหมเขายังไม่ได้เคลียร์กันเลยอะเพราะว่า
อืม
ใช่
คำถามที่คนเดียวแบบตุ้ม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 ใส่เฮียอี้เอาไว้อะคือยังไม่ได้รับคำ
แต่เฮียก็ยังไม่ตอบ ใช่
อืม
ตอบอะไร
อืม
ถาโถมทับถมเนาะ
เลยอะไรเงี้ย คิดว่าแบบเออน้องก็น่าจะมีแบบความโกรธสะสมแล้วก็ดันมาเจอพ่อ EP นี้อีกแล้วก็คำพูดต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนน้องก็คงไม่อยากจะพูดกับเฮียด้วยแบบก็เลยบอกว่าเอออยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม ใช
มันห่ลายอย่างอะ
แล้วว่าไม่พร้อมด้วยแหละรู้สึกว่าเราไม่จะพูดไม่รู้จะพูดกับเฮียยังไงอ่ะ
ใช่ทั้งไม่รู้ว่าจะพูดกับเฮียยังไงทั้งไม่รู้ว่าสรุปตอนนี้เรากับเฮียคืออยู่ด้วยกันในฐานะ
เป็นอะไรกันสถานะ
ยังไง
อะไร
อะไรวะ
งงไปหมด
แล้วพ่อทำไมถึงแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
พูดแบบนั้นมันต้องมีอะไร
เออมาพูดแบบนั้นอีกมาขู่อะไรยังไงเออแล้วเขาจะไปพูดกับเฮียได้ยังไงในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันคือเกิดอะไรขึ้น ใช่พอ
อืม
มันยากไปหมด
มัน
ดูน้อง
เลยอะ
ไม่เป็นที่ของเขาเลยอะ
ก็กลัว
ใช่
น้องดูกลัวแบบ
ไม่มี safe zone อะไรเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้คือแบบ
เหมือน
สงสาร
เนาะ
เขาไม่มี
อะ
เหมือนเขาตัวคนเดียวแล้วก็มีแค่หนู
ที่ไปเลยอะ
เขาคนเดียวจริงแบบบ้านหลังเบ้อเร่อประตือแต่แบบ
เกื้อในความรู้สึก ใช่
น้องไม่มีใครเลยว่ะ
ไม่มีใครเลย
คือเฮียอี้เองก็ยังอย่างที่
ไม่ได้ชัดเจน
ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ทำให้น้องรู้สึกว่าน้อง
อืม ฉันอยู่
เขา
ทิ้ง
ในฐานะอะไร
เป็นที่พึ่งได้แบบที่พึ่งของน้อง
น้องทิ้งได้เหมือนอย่างที่ เฮียเหรียญเขาทำได้อะไร
เออเออ
กับ
อย่างเงี้ย
เออ
หนูเกื้อ
ให้น้องแบบลงใจได้ทิ้ง่ตัวได้แบบ
ใช
มันเลยแบบ
ใช่เพราะเขายังไม่ได้พูด
มันเลยทำให้น้องเราเข้าใจมากเลยอะว่าทำไมเขาถึงไม่กล้าพูดหรือทำไมเขาถึงรู้สึกว่าแบบ
อืม จริง
อืม
มันถาโถมชีวิตเขาจังเลยวะ
อืม
สงสารมากเลยตัวแค่นิดเดียวอะแต่แบบ
สงสารคนเดียวมากอ่ะ
คือแบกรับอะไรแบบเยอะมากอะเรารู้สึกว่าเราชอบประเด็นที่บ้านไม่ใช่
เยอะมาก
comfort zone มากๆเลยนะอันนี้พูดจากใจคน
ใช่
อืม
ที่บ้านเป็น comfort zone มากๆคนหนึ่งนะแต่เรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เออเราชอบประเด็นนี้อ่ะคือมันยากกับการที่จะนำเสนอให้คนที่ บ้านโอเคมากๆอินแต่เราอินนะเราอินมากเลยเรารู้สึกว่า
ได้เขา
อืม
แบบ เราทัดกับอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเด็กคนนึงอ่ะมันลายล้อมไปด้วยแบบหลายๆคำถามเต็มไปหมดแต่
เนาะ อืม
มันไม่มี
แต่เขามันอยู่คนเดียว
สักคนเลยเหรอวะที่หันมาบอกเขาแบบตรงๆเราว่าน้องแบบไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะน้องต้องการแค่คนที่แบบ
เออ
เป็นที่พึ่งพิงสบายใจหรืออย่างเงี้ยเขาก็เรียกร้องอยู่ตลอดเลยอะซึ่งไอ้เจ้าพี่อีเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถจริงๆซึ่งเรา
พูดกับเขาตรงๆเนาะ
สร้างความชัดเจนเนาะ
เอา ยังเอาใจช่วยอยู่แบบ character แบบพี่อีเป็นคนที่ปาก
เข้าใจได้ทำไมถึงชื่อคนเดียวอะ
คน
ร้ายอะ
ใช
เดียว
เวลาพูดอะไรไปแบบมันจะมีจังหวะที่แม็กฉุดคิดได้เสมอเลยเห็นปะพอพูดไปเสร็จแบบ
่ ใช่ใช่ อึก
แบบว่าเว้ย
เหมือนในใจอะไม่ได้อยากพูดอะไรแบบนั้นหรอกแต่
อืม
คนพูดไม่เป็นอ่ะเออ
มัน แล้วมันก็
เออ
เป็นคนพูดไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะ
จะทำออกยังไง
แสดงออกยังไงแล้วมันก็
ขวานผ่าซากเนาะ
ใช่แบบแล้วมันก็แบบเฮ้ยกูจะชัดเจนกับตัวกูเองได้ไหมหรืออะไรคือก็
ใช่
อืม
ปมทั้งตัวเองทั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลยทำให้แบบเขาเองก็มีจุดที่แบบ
ยึกยึกยักยัก
กล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้า
เหมือนใส่เกียร์แล้วเบรกบิดคันเร่งไม่ไปอ่ะมึง
คือเราว่าเขาใน character ตั้งแต่ดูมาคือ ตัวของตัวฮีอี้เป็นคนพูดไม่เก่ง เป็นคนพูดไม่เก่งหมายความว่าเป็นคนไม่รู้จะแบบทำพูดคำหวานไม่เก่งอ่ะ
ขวานผ่าซาก
เออแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะพูดเป็นหรือเปล่าแต่ตอนนี้คือเขารู้สึกว่าเขาดูเป็นคนแข็งที่ไม่รู้ว่าจะแบบ
อาจจะเป็นคนแข็งแข็งใช่ไหม
เขาก็มีวิธีในการแสดงออกของเขาอ่ะ
ถ้ามีวิธีของเขาแต่คือเขาเป็นคนที่ไม่
คนเดียวมันไม่เข้าใจอ่ะเนาะ
ได้ใช้คำพูดในการแบบ
ใช
พูดอย่างเพียเฮียเหลียเป็นคนที่
่
พูดเกะเออ
ปากหวานแบบอ้อนเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
หวานอ้อน
พอบอกว่ารักก็คือคลั่งรักเลย
แต่ฮีอี้เป็นคนมีความแบบแข็งแข็งแต่ใจอ่ะทำทุกอย่างนะปกป้องทั้งหมดนะแบบใช้การกระทำเป็นคน
ใช่ ก็ มีเหมือน EP
จริง
เป็นการแสดงแทนอ่ะ
ที่แล้วที่เขาพูดประมาณว่าก็ที่เฮียทำไม่รู้อีกเหรอแล้วคนเดียวก็ไม่รู้
เออ
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้ครับ
ก็ไม่รู้เลยอย่าง
เออ
ก็ไม่เคยพูด
เงี้ยแล้วว่าเขาดูเป็นคนแบบ
พ่อเฮียไม่เคยบอกเลย
พูดน้อยไม่ค่อยพูดเลยอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ คือน้องอยากให้พูดแต่เฮียอี้ก็เป็นคนไม่พูดอะไรเงี้ย
ใช่เป็นคนไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยแบบ
เป็นคนแข็งแข็งเนาะเป็น
อึกอึกอักอักใช
มันก็เลย
คนแข็งแข็ง
คอ่นทราสต์กันอย่างมากเนาะ
ใช
เพราะว่าถ้าเกิดคน่เราไม่รักจริงๆเนอะก็จะเอาหมามาให้หรอ
จริง
โอ้โห
โอ้โหแต่เอา
เขามีวิธีของเขาไง
ท่าไม้ตายไว้นี่คือท่า
ตายไม้ตาย
ใช่บอกว่าเฮียมี
มาตายปะล่ะ
ไม้ตาย
วิธีของ
มึงถ้า
ตาย
เขา
กูแอนติแบบนี้ก็ตายหมูนะ
ไหมล่ะ กูก็ตายอยู่ดีเจอหมา
โอ้โหตาย และคือแบบว่าเหมือนแบบโลกสวิตช์เลยแบบพอเห็นหมาปุ๊บคนเดียวกลายเป็นคนเดียวที่สดใสของหมาหมีอีกแล้วอะนึกออกไหมื
สดใสเลยอ่ะ เนอะ อ ม
แล้วยิ้มมาอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน
โอ้ย
น้องหมาของคนเดียว
น้องเดียว
น้องหมาของน้องหมาของน้องน้อง
น่ารัก เอาน้อง
ขอบคุณเฮียอี้มากที่อย่างน้อย
น่ารักมาก อืม
ยัง
เขายัง
เออ
มีซีน
รู้เนาะ
เออยังมีซีนการกระทำ
ให้ฉันอย่างน้อยฉันได้นอนหลับแบบ
จริงอย่างไรก็
ลูกเขยของฉันก็ยังเต็มที่อยู่
ใช
เอ
บ้าง่
หมาหมีก็คือ
อ
ก็เบาใจไป
เบาใจไปนิดเบาเบาเบาหนีเบาใจ
มัมก็เมาใจไปนิดอย่างน้อยยังได้ ยิ้มมุมปากแบบ
ใช
จริง
กระตุกแบบนิดนึง
ใช่เพ่ราะว่าคือความที่เราให้เราจับทางของความเฮียอี้ character เฮียอี้ได้ที่บอกว่าเป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนแบบเป็นคนไม่ค่อยพูดอะพูดไม่เป็นอย่างที่แบบว่าเนี่ยแบบขอบคุณนะครับที่มาส่งผมอะ ก็บ้านเฮียเหมือนกันก็ เฮีย
ใช่
กูอย่าติดลบจากทุบมึงแล้ว
โอ้ยอ่ะทุบเฮียอี้
เฮียโทเฮียเ
เฮีย
แต่ก็จริงๆอย่างที่เพื่อนบอกก็มาสังเกตแล้วว่าตัวของเฮียอี้เป็นคนที่แบบ
อ
ใช้คำพูดไม่ถูกอะไรอย่างงี้นะ
ใช้คำพูดเป็นอย่างแบบว่าที่บอกว่าคนเดียวเอาตารางชีวิตคนเดียวมาแล้วเดี๋ยวเฮียจัดการอะไรอย่าง
ใช่
เอ
เงี้ย
เออมันดูเป็นคำสั่งแบบ
อ
เออ
จริงๆก็เป็นห่วงแบบว่าเฮียเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูคือเขาจะ
ใช่ เอออย่างเช่นแบบ
เขาต้องแบบว่า
ส่วนใหญ่มันจะเป็น
ก็นี่ไงเวลาที่อยากได้คนเดียวอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ มีวาทศิลป์นะที่เฮีย
เออเป็นคนแบบ
อี้เป็นคนไม่มีวาทศิลป์ในการที่จะพูด
เออใช่
ทำให้น้องโกรธได้ตลอดเวลา
ว่า
จริง
มันทำให้น้องแบบ
มันเลยกลายเป็นเหมือนการออกคำสั่งอะนะ
นักธุรกิจแบบตรงฉินมากอะเป็น
ใช่และ
เออ
คนแบบเนี่ย
คนเดียวเลยกลัวในเรื่องประเด็นตรงนี้แบบไม่กล้าไปบอกกับเฮีย
แข็ง ใช่ ใช่
อืม
ตรง
แล้วน้องก็ไม่ได้โตมาในครอบครัวที่
อืม
ๆอบอุ่น
คิดออกไหมหมายถึงว่า
ใช่
อืม
EP นี้พ
เหมือนไม่ได้พูดทุกเรื่องได้เนาะ
อมีเรื่องพ่อนี่กูเครียดขึ้นมาเลยแบบเฮ้ยมันหนักจังเลยวะสำหรับเด็ก
ใช
ปมใหญ่
คนหนึ่งอะ
่
มากๆเลยเนาะ
จริง
ปมใหญ่มากแล้วแบบ
เออ
แค่ไม่ได้เห็นหน้าพ่อแค่ได้ยินเสียงนี่คือ
จริงไม่น่าฟังแล้ว
แบบนั่งไม่ติดแล้วอะ
รู้สึกแบบขนลุกรู้สึกแบบกลัวแบบรู้สึกแบบ
ไม่ชอบแล้ว
ไม่
ไม่
หนึ่ง
ชอบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ชอบ ยืนยันคำเดิมว่าอยากแค่อยากให้ลูกมีความสุข
ขอแค่นี้
เพราะว่ากูคุยกับอ้อมตอนขับรถมาแบบว่า
มึงมันตลกเพราะว่าเพิ่งคุยกันอะ
มึงอีเต้ยมันตลกมาก คือเห็นหน้าน้องคนเดียวอีเต้ยร้องไห้แล้วกู
จริง
ยังไม่ได้อ่านบทยังไม่ได้ดูบทเลย
น้องยังไม่ได้พูดตรงไดอะล็อกเพื่อนกู
เห็นหน้าปุ๊บ
กูร้องไห้แล้ว
เอาละ น้อง
มีผลต่อหัวใจ
ถ้าคนเดียวเริ่มเบะอีเต้ยไปแล้วนะ
ไปแล้วไปก่อนนักร้องนำ ร้อง
ร้องนำนักแสดงอีกน้ำตาลูกกูยังไม่ไหลเลย
ร้องนำลูก เพื่อนกูไปแล้วหันไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
อีเต้ยไหลแทนแล้ว
แค่เห็นเงาคาร์ดิแกนก็บอก
หนึ่ง
อีเต้ยคือ stand-in แล้วอะ
เออใช่แค่เห็นกระเป๋าเทควันโดเต้ยก็แบบน้ำตามาแล้วเห็นปลายแขนคาร์ดิแกนนี่เต้ยก็ว้าว
โอ้ยเอาใจช่วยคู่นี้เอาใจ
เอาใจช่วย
จริงมากๆ
ช่วย
เอาใจช่วยมาก
เลยอ่ะ
แต่แล้วน้องเล่นกันดีมากเลยเนาะ
ๆใช่โอ้ยเราชอบมาก
น่า
ทั้ง
เรา
รัก
สองคนเลยนะเล่นดีมาก
ชอบ ฉาก เด็ดคู่มากก็คือแบบ
เฮ้ย
เหมือนแบบ
อยากให้เคลียร์ใจ
คนคือคนเดียวก็อยากแซะเฮียกลับแต่ก็แบบไม่กล้าพอบอกว่าหนูเกื้อเป็นแฟน
มันบอดมันบอด
อืม
เด็กอ่ะมันเรื่อง
เอ
เอ
เขาก็อยาก
อ
อตามภาษาตามภาษา
แซะกลับตามภาษา
เฮ้ยก็อยากแซวเลยแต่ว่าเป็นไงล่ะคนเดียวโกรธเลย
เออ
คงแฟนๆอย่างงูคงมีปัญหามาก
เออ
เออ
ก็ดื้ออย่างเงี้ยแหละ
นั่นแหละก็
ยังจะผม
เฮียไม่เคยสนใจ
ไม่ได้กลับผมไปเข้าห้องน้ำ
เอ
เออ
อ
ก็ปากแข็งกันทั้งคู่ดิ
นั่นแหละ
จริง
คุยกันแล้วล่ะ
จริง
คนเดียวหมามีเอาใจช่วยลูกอยู่
เออ
รอลุ้นเนาะ
รอรู้
จริง
ว่าจะเป็นยังไง
เอาใจช่วยจริงๆแบบ
อะไรช่วยคู่ดีนะ
จริง
จริง
เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งมิติที่ดีมากเลยที่มันแบบ contrast กัน
ใช่
ใช
อย่างชัดเจนเนาะ
่
เนาะพอมาคู่แรก
ส่วนคู่แรกคือแบบ มึงพากูไปโรงพยาบาล
มึง
มองทางเห็นปะคะตาบอด
วันนี้กูไม่ต้องกินชาไข่มุกแล้ว
มองตรงปะข้างบ้านอะ
มึงวันเนี้ย
ขับรถมองไม่เห็น
ข้างบ้าน
ตกใจ
ทางแล้วนะ
ด่าแล้วอะ
แล้ว
จริง
ตาบอด
เพราะกรีดดังมาก
กรีดแบบโอ้โห
มึงดีนะวันนี้เรากินน้ำหวานกันน้อยมากอะ
ใช่
เออ
ก็เลยเติมเข้าไปได้อีกนิดนึง
เติมหวานแบบ
อินซูลินฉ่ำอ่ะ
เพราะงั้นนะ
ใช่
อืม
โอ้โห
เกิน
แต่วีนี้
มึง
วันนี้ก็ไม่น้ำตาลเกิน
น้ำตาลฉ่ำ
วีคนี้ชอบมาก
มึงเราได้ตัด
มาก
ตั้งแต่
ขากันแน่นอนอะ
EP ตั้งแต่ part หนึ่ง
part หนึ่ง
ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเขาเปิดใจมาเป็นความรักแล้วอะ
ความรักมันอบอวลไม่ไหว
มันแบบมันรักแบบ มันรักแบบ
ถวายถวายหัวถวายตัว
โอ้ กูชีวิตกูต้องไม่ได้มีผัวแบบนี้แน่ๆผัวกูที่จะแบบได้แบบนี้คือ
ไม่มีอะ
AI เท่านั้นกูบอกเลยกูต้องซื้อหุ่นยนต์มาแล้วก็ตั้งโปรแกรมเลยอ่ะ
แล้วตั้ง มึ งต้องตั้งโปรแกรมเฮียเหรียญ
เฮียเหรียญเลยอ่ะ
ตั้ง
แล้ว
กู
โปรแกรม
ให้พูด
ต้องซื้อ AI อ่ะ
แล้วก็ dialogue เฮียเหรียญนะมึง save ไว้เลย
จริงหุ่นยนต์มาเลยอ่ะ
ไม่แต่ dialogue เฮียถ้าเกิดแบบมานั่งแกะจริงๆอะ
มันก็เลี่ยนอยู่นะ
เลี่ยนมากมึงแล้วคือแบบ
แบบ
จริง
แต่เขาทำได้ดีมากเลยนะมันเป็นประโยคที่อยู่ในนิยายเท่านั้นอะไรแบบเนี้ย
จริง
จริง
ชีวิตจริงไม่มีใครเขาพูดกันอะแต่ทำไมเฮียพูดแล้วกูแบบ
อืม
อินเขินมาก
เขิน
แต่พอถ้าได้มาฟังในชีวิตจริงกูก็ขด
คือ
คือด้วยความว่ามันอยู่ในจุดพอดีหรือเปล่าสำหรับกูแล้วว่ามันอยู่ในจุดที่มันอยู่ในซีนที่มันพอดีที่ว่าแบบมันอยู่ในจุดที่เหมือนเขาแบบ
จริง ตลอดกับเฮียเหลียดอะ ใช่
ระเบิดความรู้สึกเหมือนกันนะ
เขากำลังเหมือน ข้าวใหม่ปลามันอะ
เออ
feel นี้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า
ใช่
ลงใจเก่ง
ในชีวิตเขาทั้งคู่อะมันไม่ได้ใช้การใช้มันไม่ได้เรียกว่าการใช้ชีวิตจริงๆอะ
อืม
มันดูเป็นแบบ
กว่าจะมาอยู่ด้วยกันจริงๆหน้าที่
feel แบบว่าเออโดนจับมั่นอะเออความหน้าที่ความอะไรอย่างเงี้ยเพราะอันนี้มันดูเหมือนแบบว่าพอได้เข้ามาอยู่ในชีวิตจริงๆมันดูแบบ
อืม
มันเหมือนปลดล็อกทั้งคู่แล้วพอปลดล็อกปุ๊บอะมันก็เหมือนเพิ่งคนที่เพิ่งได้เป็นแฟนกันจริง
อืม
เหมือนความรักมันก็เลยหลั่งไหลเนาะที่
จริง
ๆใช่มันเพิ่งเป็นแฟนคือเป็นช่วงโปร
สะสมมานานอะไรเงี้ยเออเออ
ทะลักกับมึง
โมชั่นดีกว่า
เออ
ทะลักอะ
จริง
เออเป็นช่วงโปรโมชั่นแบบแรกๆที่เพิ่งรักกันเลยอ่ะอาจจะมี
เรียกว่าทารัก
moment นี้แต่อาจจะไม่ได้หวานเท่านี้แค่นั้นเอง
ใช่
นี่คนนี้ค่ะพูดเลยค่ะว่ามึงคิดถึงตอนที่เขาบอก Good morning กูตอนเช้า
กูว่ามึงงุงยิงงุงยิงอะไรกัน
คิดถึงมึงต้องคิดถึงตอน
ฟังไม่ได้ยิน
นี่
นอนอ่างด้วยเตอโดน
ก็บอกว่าอย่างนี้ Good morning Green
เอ้
เออ
ย
แล้วนี่เขา relate เขา relate แล้วก็แช่อ่างเขาก็ relate
เอ้ นี่เด็อ่างกระแช่ที่หัวแตกอ่ะโดน
มึงอะชอบจำได้อีไว้ไปเลยแล้วกูไม่เห็นมึงจะเคยจำอะไรในชีวิตกูได้นอกจากเรื่องอย่างเงี้ย
เอ้า มันก็ต้องจำดิเพื่อนส่งรูปมาเนี่ยกู
ไม่เป็นไรทีหลัง มึงเล่าสิเดี๋ยวกูช่วยจำ
เออ
กินไวน์กับเขามึงพ่อเพื่อนอ่ะแบบเลี้ยงไวน์มึงกลับมาห้อง
มึงเปลี่ยนเรื่องอะไรนะ
จำดี
อ่ะ
หัว
จำเก่ง
กลับมาห้องอ่ะนอน
เออ
นอนอยู่อ่างอาบน้ำแล้วมึงหัวแตกเลย
เรื่องเพื่อนอะ
เห็นปะ
ชอบมาก
เนี่ยแต่เอาจริงๆมันก็เรียกได้จริงๆความแล้วว่าความหวานทั้งหมดนั้นน่ะมันน่าจะทุกคนน่าจะผ่าน moment ที่บอกว่า
อืม
อืม
เออเคยโดนโอรมปฏิโรมโดนแบบ
โอโรมาติโนโอ้โหใช้คำ
อันนี้คือ <laughs> เฮียเหรียญเหมือนแบบระเบิดความในใจมาตั้งแต่เด็กอะ
โอ้ปฏิโลก็ฟัง
จริง
ตั้งแต่แบบขุดมาตั้งแต่เด็กว่าแบบเขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ตั้งแต่ที่ว่าต้องทำอะไรมาเฮียไม่ได้รวยตั้งแต่แรกนู่นนี่นั่นต้องทำทุกอย่างเพื่อ่ให้เหมาะสมกับหนูเกื้อ
ใช ใช่
มึงได้หรอกอย่างยาวอ่ะไอ้เหี้ยจำได้ไง
เนอะ
น้อง
เนอะ
กัน
ได้หรอกอยู่
แล้วแบบการที่แบบกว่าจะไปเจอได้ต้องแบบอาบน้ำออกมาต้องขัดขี้ใครอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อจะได้ไป หาที่คฤหาสน์
มันแสดงของความภูมิใจแล้วก็ความแบบ
โห มึง เข้าใจได้ว่าทำไม
ความรักอะเนาะ
ความพยายามที่เขา
หนูเกื้อที่ฟังแล้วทำไมหนูเกื้อถึงแบบต้องร้องไห้ออกมาคือแบบ
จริง
โหรักขนาดนั้นเลยอะ
โอ้ยคือหนูก็ไม่เคยเห็นเฮียมุมนี้ว่าเฮียพยายามแค่ไหนการที่จะได้มาเป็นคู่หมั่นของหนูเกื้อ
ใช่ จริง
ทำทุกอย่างเพื่อที่
อืม
เพราะเหมือน
จะได้เหมาะสม
เพราะเหมือนช่วงแรกๆเนาะที่หนูเกื้อบอกว่าหนูเกื้อจะแบบมาเข้าบ้านแล้วแบบไม่เคยรู้ชีวิตเฮียมาก่อนอะไรเงี้ย
ใช
คือ
ไม่เคยรู้เลย
่
หนูเกื้
ว่าเป็นยังไงอะ
อคิดแค่ว่าแบบว่าคนที่เหนื่อยคือหนูเกื้อไงแล้วพอได้มาฟังมุมมองของเฮียแล้วน้องเลยรู้สึกว่า
เออ ใช่
เข้าใจ
เกื้อก็ไม่ได้เหนื่อยคนเดียว
เออ
ใช
ใช่
นะกับการที่ต้อง
่
เฮียก็พยายามมา
ไม่เป็นตัวเองเฮียเองก็พยายามเหมือนกันมันก็เลยคลิก
อืม
จริง
กันนะคะดีมาก
อืม
มันลดนะมันลดแล้วมันแบบรู้สึกว่า
รักกันไม่ไหว
ก็เอาใจช่วยนะทั้งคู่นี้เหมือนกันที่พอมันหวานจนแบบสุด
มึงกับอีช่องเราดาเรียอีสินดราม่าตลกมากเลย
สุดปล ตลอดแล้วอะ
คือแบบว่าคิดไปก่อนล่วงหน้าประมาณ3ช็อตไม่ดูกูไม่อยากดู
ใช่ ร้องไห้ไป ร้องไห้แทนแล้วแบบเออยังไม่ทันเดินไปถึงห้องเลยอะ น้องแค่จะไปเอาเงินอะแต่ว่ากูไปแล้วอะแบบ
คือมึงเห็นแน่ๆหนูเกลือมึงเห็นแน่ๆแบบ
เออใช่
แต่ว่าก็บอกแล้วไงเราก็คือนัก
โอ๊ย
react นำนะ
ใช่
react นำไปหนึ่ง
เพราะว่าคิดไปก่อนแล้ว
พอพูดว่าแบบเงินอยู่ในห้องกวางแล้ว
ใช่โอ๊ยมาเลย
เห็นโฉนดแน่นอนเปิดลิ้นชักมาเอาตังค์เห็นโฉนดโอ้
ใช่
ไม่มีวางบนโต๊ะเลยค่ะ
โห แต่เฮียซ้อนเฮียหักหลังเราก็คือเฮียวางบนโต๊ะเลย
เอ๊ะ ใช่เอ๊ะหรือว่าเฮียตั้งใจ
เรา หงายหลังกันพร้อมกันมากเลยนะตอน
ว่า
ใช่
ที่เฮียบอกว่า
อ๋อไปเอากระเป๋าตังค์ใน
ใช่คือรู้แล้วอะแบบเออ
กูไม่อยาก
ทุกคนแบบเออ
QR code ไหม
เออทุกคนแบบทำไมไม่ผูกบัตรเครดิต
QR code ไหม
อย่าให้รู้ว่าหนูก็สั่งร้านอะไรเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวก่อน
เจอ
ทำไมต้องมาเรียกร้องเงินสด
เลย
ละ
จะมาเอาเงินสดอะไรนี่มันยุค
เออ
complain ว่าทำไมไม่
ดิจิทัล
ปีเนี้ย1
ใช้
ปีตั้งแต่มกราถึงตัวนี้กูมีเงิน20 บาท
ใช่
ใช้ได้ทั้งชีวิตเลยเนี่ย
มันต้องเป็น cashless แล้วไงตอนนี้อะเข้าใจปะ
แคนเซิลค่ะ ร้าน เห็นไหมเขารู้ฉันหมดเลย
นี่ไงเลยเห็นโฉนดเต็มไปหมดเลย
แต่น้องบอกว่าให้พี่ได้เดินเรื่องเถอะ
จริง
เออ
อ๋อโอเค
ใช่
เพราะว่าปมเนี้ยมันไม่มาสักที
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ไปต่อ จริง
มันต้องไปแล้วยังมี
ใช่
จริง
อีกหลายคู่ที่พี่ต้องให้น้ำหนัก
เอ
เอ
เนาะ
อ
อ
แต่ก็เอาใจช่วยนะเราว่ามันก็คงไม่ได้
จะช่วย
นิดนึงนิดนึงมดกัดมดกัด
จะแบบเจ็บอุกอะไรมากเพราะว่าวันหนึ่งคือเราว่าเฮียจะต้องมีเหตุผลที่ดีแหละเฮียน่าจะเตรียมไว้แล้ว
คิดว่าเฮียน่าจะเคลียร์กันได้
ฉันเชื่อว่า
แหละว่าจะเหตุผล
ใช่
ทุกอย่างที่เฮียทำอะก็เพื่อตัวหนูเกื้อ
ถ้าหนูเกลือใช่หนูก็ต้องเข้าใจ
แล้วเราก็เชื่อว่าไม่น่าดราม่าเกิน
จริง
EP หรอกมั้ง
ใช
เนอะ
มันน่าจะคุยกันได้มั้ง
่
มั
เนี่ย
เผลอๆคุณ
จริง
ง
แม่พูดกิ๊กเดียวจบ
เออ
อย่าดราม่าเกิน
เออ
EP พี่ออฟไม่ไหวเด้อ
ไม่ไหว
จริง
ใจแม่มันไม่ได้เลย
นอนไม่หลับเด้อ
จริงโอ้ย
จริงเพราะ EP ก็ตอนแรกคือแบบหวานแบบจุกแบบเออ
โอ้โหนี่ในหัวนี่นะ
ขึ้นตา
เดี๋ยวกลับไปนะพรุ่งนี้ซื้อรองเท้าวิ่งหนึ่งเผื่อมีแฟนเผื่อมีแฟนหนึ่ง
ไข่เค็มไข่เค็ม
ซื้อไข่เค็มไปร้านปักชับร้านขายของฉันมาไปซื้อไข่เค็มเตรียมยำไข่เค็มแล้ว
เออเออ
เก่ง
แต่
เออ
มาก
ว่า กินคนเดียว
นี่ไงว่าไว้ห้องเครื่องไงคะเออ
กูบอกแล้วว่า
จริงๆอ่ะจะบอกอะไรป่ะที่บอกไปอ่ะที่เฮียทำกับข้าวเก่งอ่ะเฮียดูวอดวายห้องเครื่อง
เออแต่เฮียไม่ได้ทำหมูก้อนทอด
สอนทำหรือยังยำไข่เค็มอ่ะ
มีกี่ EP
แต่ว่า
มีอยู่3 EP
ยำไข่เค็มไม่มีนะ
ไม่มียำไข่เค็ม
มีหมูก้อนทอด
ไม่มี
เดี๋ยวเขาดู EP หน้าเฮียทำหมูก้อนทอด
ก้อนทอด
หนูก็
มี3หรือ2 EP
มี2 EP
เอาสองเองเหรอ
มี 2 เองมึงทำไข่กระทะกับหมูก้อนทอดยังไม่เห็นจะทำอะไรมากกว่านี้เลยอีวอนไปห้องเครื่องโอ้โหมึงกล้าเคลม
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย โอเคไม่เพราะว่าข้างๆบอกว่าคิดเมนูไม่ออกอยู่ตอนนี้สามารถโหวตได้
เนี่ยทำเลยยำไข่เค็มตามเฮียอี้
เออหรือเปล่าใช่ไหม
เฮียเหรียญเออ
ใช
แกะ
ตามเฮียเหรียญ่เลย
สูตรยำไข่เค็ม
เออกูอยากกิน
ยำไข่เค็มสูตรเฮียเหรียญ
เฮียเหรียญเออ
กูอยากกิน
และแต่งตัวเป็นหนูเกลือ
อ้ายแล้วไว้แต่งตัวเป็นเฮียเหรียญไง
ได้ ได้พี่เต้ยต้องเอาบางตอสับไข่เค็มนะ
อีโดนี่
ทำไมอ่ะ
หัว
ดอนบอกว่ากูให้กูแต่งตัวเป็นหนูเกลือไว้แต่งตัวเป็นเฮียเหรียญ
ไม่ได้ยิน เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันในรถปะ
แปลก
มันชอบ
คนแปลก
ชอบคุยคนเดียวคุยคนเดียว
โยน โยน อย่ามาโยน
อียอน
มึงมาโยนมันไม่ถึงกูอ่ะ
ก็กูบอกว่าก็ให้ไว้แต่ตัวพี่เหลียงไงกูพูดเบาไปเหรอหรือไง
โอ๊ย
ไม่กูฟังไม่ชัดก็เหรอ
อ่ะกลับมาที่ตัวเนื้อหาซีรีส์
โดนมึงต้องแต่งตัวเป็นฮีเลียนเพราะมึงอะคู่กัน
เอ้ย
มึงเปลี่ยนเรื่อง
เออ
อีคู่นั้นมาชอบทำเป็นงุงงิงงี้กันสองคน
เออ กลับมาที่ตัว
Morning Green
แต่เราว่าเอาจริงๆเราว่าเดี๋ยวแบบ
น่าจะขี้ไข่
ขี้คาย
ได้ดีน่าจะได้ดี
อืม
เอาใจช่วยเอาใจ
แล้ว
เอาใจช่วย
ช่วย
ไอ้เจ้าสินน่ะสินเสมอกับ
อืม
แจมแบบแจมแบบแจมแบบ
สายตาเขามองคุณเหนือตลอดเวลา
ใช่ใช่
เนี่ย
ว่าแบบเอ๊ะเหนือยังไงเหนือสังเกตอะไรยังไงมองเกื้อทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยกำลังแบบเอ๊ะสรุปเหนือยังไงกับศิลป์กันแน่ยังไงนะแกล้งไหมยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่
คือฉันมีความรู้สึกว่าตัวศีลน่ะเริ่มรู้สึกดีกับเหนือมากๆแล้วแหละเพียงแต่ว่าเพียง
ก็สงสัยนิดๆมาก
ชอบมากๆเลยแหละ
บอกเลยว่าลูกกูเนี่ยแหละชอบเขา
แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวหนึ่งตัวศีลน่ะก็ยังเอ๊ะอ้อในตัวของเหนืออยู่ว่า
ใช่
ทำไมถึงสายตามองหนูก็อย่างงาน
ใช
ก็ยั่งไม่แผ่วอยู่นะ
แล้วที่การที่ทำให้เราอ่ะแล้วมันคือยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยอย่าเล่นกับใจคนฉันขอบอก
หวั่นไหวมันคืออะไรอ่ะเออ เดี๋ยวร้องไห้นะเว้ย
ทำไมหรอเพราะโดนเล่นมาแล้วหรอ
ฮะ
relate นะเว้ย
อะไรนะ
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
เพราะโดนเล่นมาแล้วหรอ
เออ
ไม่รู้ดูรับบทแต่ว่าแค่ เราอยากใจคนอ่ะเขาอกเข้าใจเขาเข้าใจ
เขาเข้าใจ
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ตัวศีล
relate หรือเปล่า
ไม่ relate ไม่ relate
เต้ยกีรติ
เตยเสมอ
เตยเสมอ
ชื่อเตยเสมอ
เตยเสมอ
เตยเสมอได้
เตยเตยกีรติเตยกีรติ
เตยกันเลยตี
เตยเดียว
เตยเดียวเตย
เตย
เดี๋ยวเตย
เสม
เสมอ
เสมอ
อ
มึงเต้ยไม่เคยชนะเลยเหรอเต้ยเสมอ
เตยเสมอ
สงสาร
เออ
เตยของ
ไม่ ไม่เคยเลยเจ้าค่ะ
ไม่เคยชนะเลย
ไม่เคยชนะเลยเพราะเตย
เตย
โอ้
เสมอ
เสมอ
มุกนี้ได้มุกนี้ได้
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
ใครฟังตอนนี้ไอ้เหี้ยกู
ทุกคนขอ
กูบอกแล้วว่า
แล้วก็ขอให้
อนาคตอ่ะเราต้องอดทนเก็บเงินเยอะๆซื้อ AI เป็นผัวมึง
โอเค
มันเราจะไม่มีผัวแบบนี้
พูดถึง AI มาปะ
ดูดิเตยเสมอเตยเดียวอีกอะไม่มี
แน่ๆในชีวิต เตยเดียว
ไม่เดียว
คู่เตยเดียว
เตยเดียวเตยเดียว เตยเดียวกูคนเดียว
เต้ยแม่ต้องเต้นละคร
เตยเสมอยังเสมอ
อีพี่สาว
อีพอสอ
หยุดนะหยุด
โอ๊ย
อีพอสอมันแรง
นะ
โอ๊ย
อยู่นะ
ทุกคน
ตลกอะ
ขออภัยด้วยค่ะวันนี้แบบว่า recap ไปไหนไปเรื่อยมากเลย
ไปไหนไปเลย
รั่วไม่ไหว
แต่ว่าคือโดยรวมก็คือแบบว่าเราว่ามันสนุกมากๆจริงๆ
เข้มข้นเนาะครบรส
เข้มข้น
ยังเอาใจ
จริงอันเนี้ย
มาก
ช่วยเสมอเลยนะ
จริงแล้วก็ยังอยากรอดูดื้อนะดื้อเฮียเนาะแบบ
เออเออ
ถ้าแบบเป็นไปได้เนาะก็แบบ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เขาจะวางบทไว้แบบ
รอเนาะ เนาะให้มันเป็นยังไง
ประมาณไหนแต่ถือว่าก็ให้น้ำหนักกับคู่สองแบบเยอะ
ใช
ใช่ให้เย่อะให้เยอะ
อยู่อ่ะ คือเราไม่เคยอ่านนิยายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำหนักของคู่สองใน
เยอะเยอะนะ
และนี่
เล่มหนึ่งหรือ
เออเออ
หรือ
อะไร
มีเยอะ
เป็นยัง
มันอะไร
ไหม
ไงใช
มันมามากขนาดนี้แล้วหรือยังหรือมัน
่
อืม
เขาดึงคู่สองมาแล้วหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากเล่มนู้นมาแล้ว อ๋อ
อืม
ก็
เออเออเออ
มารอลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะ
จร
ใช่
ทุกคิน
ง
ขออย่างหนึ่งได้ไหมคะชอบแก๊งเพื่อนมากเลยแก๊งเพื่อนน่ารักมาก
น่ารักเนาะ
เราว่าเป็นแบบ
เนาะ
เคมีดีมากเลยอ่ะ
สีสันด้วย
ใช่เป็นสีสันแล้วเรารู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนจะเป็น improvise แบบเนาะแบบ
ส่วนใหญ่แน่เลย
ซะเยอะเลย
เนาะ
อ่ะเออเล่นแบบ
และ เราฉันรู้สึกว่า
พี่เฟยด้วยนะอย่าลืมฟัง
ธรรมชาติพี่เฟยก็คือน่ารักมากป๊อปปี้น่ารักมาก
จริงดีดีดีมากดีมาก
แอบแซวเฮียตลอดเลยอะ
มึง
เออ
ป๊อปปี้
น่ารักมาก
แและชอบซาวแบบซาวแบบ
ยอะแบบชี้
Windows ตึง
ตึง
เออ
ตึง
เขาทำดีมากเขาแบบรายละเอียดแบบลด
จริง
เนาะ
ลด
มีความแบบมีความใส่ออกมาให้แบบเป็นขำตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าคือเฟยอย่างตัวละครเฟยเป็นตัวละครที่จริงๆเราเป็นแบบสมทบที่สมทบเลยนะแต่จริงๆพอมา
จริง
แต่เด่นมากเลย
แล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่า
จำทุกสิ่ง
เราอยากเห็นเฟยแบบในความเล่นมุกอะไรหรือเฟย่จะเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช
เอาจริงนะเฟยอ่ะแบบออกแบบน้อยมากแต่ว่าทุกครั้งที่ออกอ่ะจำได้หมดเลยว่าอะไรบ้างเดินสะดุดบ้างคานบ้าง
จดจำ
อืม
โค้งบ้างแล้วก็อะไรบ้างมองผ่านกระจกบ้าง
เออ
กระดาษตกบ้างคือจำได้หมดเวลาเฟยทำอะไรอ่ะเพราะว่า
กระดาษตก
จริง
ทุกครั้ง
เขาน่ารักมาก
ที่ออกมาเป็นแบบทำให้เราจำ
มี detail หมดเนาะมีรายละเอียด
จริง
ได้และคือเด่นมากๆจริงๆ
จริง
จริงเราว่าสึกว่าถือว่าแบบ
น่ารัก
เป็นแบบ
อีกตัวละครหนึ่งที่แบบ
ป๊อปปี้เล่นได้ดีมากเลยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตัวของแบบเพื่อนเพื่อนที่เตอร์บอกเมื่อกี้คือเพื่อนเพื่อนในแก๊งเรารู้สึกว่าเราชอบนะเรารู้สึกว่ามันก็ดูเป็นเพื่อนจริงๆเนาะมีความเป็นเพื่อนมากๆเลยแบบ
อืม ใช่ เป็นเพื่อน
มีหัวโจก
เซลหมาเซลแมวเป็นเรื่องนู่นนี่นั่นเพราะจริงๆเราความเป็นเพื่อนทุกคน
ใช่
แบบนี้เลย
เพื่อนจริงๆอ่ะมันก็คือแซวหมาแซวแมวทุกคนแบบเล่น
แซวกันเล่น
จริง
อืม
ไปเรื่อยไปเปื่อยเลยอย่างเงี้ยแบบว่า
จริงจริง
แบบเราว่ามันน่ารักมากแล้ว element แบบมันมีความเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะมีความเป็น
อืม
มันสัมผัสถึงความสนิทกันจริงๆ
เพื่อนสูงมาก
ใช
เนาะ
ใช่ มันรู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนจริงๆเลย
่
เพราะพวกเราก็เป็นแบบนี้
อย่างเพื่อน
เป็นแบบนี้
จริงแล้วเพื่อนผู้หญิงเรารู้สึกว่าดูมันเนียนตามัน
จริง แซวอีอะ
ใช
แบบมันไม่ได้รู้สึกว่า
่น้องดีจัง
โนชี
โดดมา
อย่าง
น้อง
เนาะ
นุชชี่แบบจะโดดออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ
เพียว
อันนี้แบบเหมือนแบบ
ชวนมึงเอาจริงชีวิตเนี้ยพี่เพื่อนหนูเนี้ยชวนเตะบอลจริงๆนะเว้ยเพื่อน
ชอบ
จริง
กูยังชวนแบบมึงให้กูไปนั่งแบบกับมึง
มาก
แต่เนี้ยเป็นคนเหมือนน้องนะเนี่ยเป็นคนมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายเยอะ
ข้างๆสนามบอลก็ได้ ใช่
แล้วเราอะชอบมากหมายถึงว่าแบบ
แก๊งผู้ชาย
แก๊งเพื่อนผู้ชายอะมันสนุก
จะไม่หยุมหยิมใช่ไหม
ใช่มันสนุกแล้วมันก็แบบ
ใช
อืม่
คือนี่รู้สึกว่านี่เป็นคนที่แมนประมาณนึงหมายถึงนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่กับแก๊งเพื่อนผู้ชายมันเหมือนแบบมันไม่ต้องมีจุด
อืม
อืม
มานั่งแบบแคร์ความรู้สึก
อืม
คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ย
หรือมันไม่มีจุดคิดเล็กคิดน้อยซึ่ง
ไม่ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำมาชนแล้วก็โกรธอ่ะ
ใช่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเชิงชู้สาวอะไรแบบนั้นนะเห็นปะ
เป็นเพื่อน
ใช
แก๊งนี้ก็สื่อให้เราเห็นว่าแบบ
จริ่ง
ใช่
เฮ้ยมันเป็นเรื่อง
ๆมิตรภาพ
น่ารัก
ปกติ
จริงๆเนาะ
จริง
ชอบชอบ
สรุปก็คือชอบทุกอย่างที่เป็นซีรีส์เรื่องนี้
จริง
ยังเอาใจช่วยอยู่เสมอนะคะ
เพลงก็ดีเพลงก็ดี
เพลงเพอเนอะรอเพลงเฮียเนี่ยยังแบบรออยู่เห็นเขาบอกว่ากำลังจะแบบรอถ่าย
ใช่ใช่ใช่
MV อะไรเงี้ย
โอ้
รอดูอยากฟัง
ปล่อยมาเลยค่ะพร้อมโหลดค่ะ
จริงเพลงคนเดียวก็ฟังบ่อยมากแต่พี่เต้ยก็คือบอกว่าฟังแล้วกูจะร้องไห้
เอออ่านแล้วร้องไห้ละ
ร้องไห้เก่งเมโลดี้ขึ้นก็เอาแล้ว
ร้องไห้จริงเพื่อนนักร้องนำจริงๆค่ะ
นักร้องนำนักเรียกนำด้วยเรียก
นักเรียกนำซีรีส์
นำสิ
คิดคิดแทนเขา
นำซีรีส์เก่ง
เออ
เออชอบ
จริง
ขอบ
มาก
ทุกคนก็ฝากไว้นะว่า EP หน้าเอาใจช่วยกันเนาะว่าแบบทั้งคู่นู้นและคู่นี้จะเป็นยัง
และคู่นั้น
อื
ไงนะครับอยากบอ
อืม
ม
กว่าแล้วก็คู่ที่3ด้วยว่าเขาจะลงเอยกันยังไงเนาะจริงๆเราก็เอาใจช่วยทั้ง3 คู่เลยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้แบบว่า
เออ เหนือจริงจังไหม
happy happy เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
ใช่
จริง
น้องๆที่น้องๆมีงานอีเวนต์กันเยอะแยะแตก
โอ้ยชอ
โอ้โ
แตนอะไรอย่างเงี้
บดีใจ
ห
ยแฟนคลับก็มากมายก็บอกว่าก็มาถึงจุดนี้เนาะไม่คิดว่าแบบน้องที่รู้จักจะบอกว่าโอ้โห
ดีใจ
เปรียงปร้าง
ปังเปี้ยงป้างไปแล้วอย่างเงี้ยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีใจกับน้องๆทุกคน
ใช่ครับ
ก็ดีใจกับทุกคนเลยนะ
เลย
ผม
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมมาดูช่องเรากันบ้างนะทุกคน
ใช
เอ่อ
ฝากพวกเราด้วยฝากน้องๆด้วยน
ครับ
ใช่ครับผมเนาะก็
ะ
เป็นอีพีนึงที่ อิ่มอกอิ่มใจ
อืมครับ
ตื้นตันร้องห่มร้องไห้กรี๊ดใช่ค่ะวันนี้เราทั้ง5คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าสวัสดี
เจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย